ครับท่านผู้ชมครับไปกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อวานเราก็เล่าไปแล้วมาตามต่อกับนะครับทางด้านนี้เลยครับทางด้านผู้กำกับนะครับของสภ.หนองปรือนะครับได้นำทีมคอมมานโดนะครับปูพรมไล่ล่านะครับมือปืนที่ยิงหนุ่มโบ๊ทนะครับดับนะครับแต่ไร้นะครับร่องรอยเชื่อว่าไปกบดานที่จังหวัดจันทบุรีนะครับจากกรณีนะครับที่มีคนร้ายเนี่ยเป็นชายวัยรุ่นประมาณสัก เจ็ดถึงแปด คนเนี่ยได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาหลายคันนะครับแล้วก็ใช้อาวุธปืนบุกเข้าไปยิงนายฉัตรชัยนะครับอายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นหนุ่มขับขี่รถรับจ้างนะครับในเมืองพัทยาจนกระทั่งถึงแก่ความตายส่วนนายนะครับกฤษณะเนี่ยอายุ สามสิบเก้า ปีทำงานอยู่ในค่ายมวยแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อนนะครับอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ถูกด้ามปืนเนี่ยแล้วก็ท่อนไม้แล้วก็เหล็กเนี่ยกระหน่ำฟาดนะครับแบบไม่ยั้งจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งในซอย ยี่สิบสี่ นะครับหมู่ที่ หก ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีในช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดครับเมื่อช่วงเช้าเวลาประมาณสัก แปดนาฬิกานะครับทางด้านพันตำรวจเอกทวีกุดแถลงผู้กำกับของสภ.หนองปรือได้นำกำลังชุดสืบสวนและก็หน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาคสองบูรพา สี่เก้าหนึ่ง นะครับทำการเข้าตรวจค้นนะครับสองเป้าหมายนะครับซึ่งเป็นบ้านของผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับเป้าหมายแรกนะครับอยู่บริเวณย่านซอยนะครับเนินพับหวานนะครับตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นบ้านของผู้ต้องหารายที่หนึ่งก็คือนายสิริชัยขุนเจริญนะครับหรือใบอั้นอายุ สามสิบ ปีนะครับซึ่งจากการตรวจค้นไม่พบตัวผู้ต้องหานะครับแต่ว่าจากการตรวจค้นภายในห้องนอนก็พบนะครับกล่องปืนยี่ห้อสมิธนะครับแล้วก็แต่ไม่พบอาวุธปืนนั่นเองและก็ยังพบนะครับอุปกรณ์ในการเสพกัญชาจำนวนหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่จึงได้มีการยึดไว้เป็นหลักฐานส่วนนะครับทางด้านนางสาวสมศรีอายุ สี่สิบห้า ปีซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของนายใบอั้นเนี่ยให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าอย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดนครสวรรค์พอกลับมาถึงนะครับในช่วงบ่ายก็พบว่าหลานเนี่ยไม่อยู่บ้านแล้วและก็ไม่รู้ว่าหลานเนี่ยไปก่อเหตุอะไรมานะครับแต่เพิ่งมาทราบข่าวก็ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการตรวจค้นบ้านนะครับเพราะว่าหลานเนี่ยไปก่อเหตุมาแล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงคนตายนะครับส่วนต่อมาครับก็มีการไป อีกจุดหนึ่งก็คือเป้าหมายที่สองนะครับซึ่งอยู่ในซอยบงกฎหมู่ที่เก้าตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเป็นบ้านของนายพิริยพงศ์นะครับน้ำเพชรเจริญพรหรือนายอูอายุ สามสิบ ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหารายที่สองจากการตรวจค้นก็ไม่พบตัวนะครับแต่ว่ามีอาของผู้ต้องหาวัย สี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนำตรวจค้นนะครับพร้อมกับบอกกับเจ้าหน้าที่อย่างนี้ครับว่านายอูเนี่ยไม่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้มาเป็นเวลาประมาณสักสองปีแล้วแต่ว่าทราบว่าหลานของตนเองเนี่ยไปก่อเหตุเนื่องจากหลานเนี่ยมีการส่งข้อความมาสารภาพผิดนะครับกับอดีตแฟนสาวพร้อมกับสั่งเสียให้คอยดูแลลูกด้วยนะครับต่อมาครับทางด้านพันตำรวจเอกทวีผู้กำกับของสภ.หนองปรือนะครับได้เปิดเผยอย่างนี้ครับว่าจากการปฏิบัติการในวันนี้นะครับเป็นการตรวจค้นและก็ติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาสองในเก้าคนนะครับซึ่งถูกออกหมายจับก่อนหน้านี้รวมถึงในการตรวจค้นหาวัตถุพยานและก็หลักฐานสำคัญที่จะเชื่อมโยงกับคดีนี้โดยมีการตรวจค้นนะครับจำนวนสองจุดนะครับซึ่งเป็นบ้านพักของผู้ต้องหาแล้วก็ส่วนในการติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยบางรายก็หลบหนีนะครับอยู่ในพื้นที่แต่บางรายเนี่ยหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้วอย่างเช่นจังหวัดจันทบุรีซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการในการติดตามจับกลุ่มกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติงานในช่วงเช้าที่ผ่านมาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ก็วันนี้ทางสภ.หนองปรือพร้อม ชุดปภของตำรวจภาคสองนะครับ ก็ได้มา ร่วมกันตรวจค้นนะครับ เป้าหมายบ้านพักของผู้ต้องหาตามที่ผู้บัญชามอบหมายมานะครับซึ่งเป็นเป้าหมายที่เราได้ออกหมายจับไปแล้วนะครับก็ได้มาตรวจค้นเพื่อจะติดตามจับกุมตัวเขานะครับรวมทั้ง พยานหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องครับ
แต่วันนี้ มีมีเป้าหมายที่เขาเข้าทำการตรวจค้นทั้งหมดกี่จุด
ครับสองจุดครับ
หลักๆในการ ตรวจค้นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ
ติดตามจับกุมตัวครับ
และมีการ
รวมรวมรวมทั้ง หาหลักฐานที่เขาใช้ในการ